สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
นะฮะกำลังเข้มข้นนะครับ ก็ อยู่ในช่วงของการบำรุงต้นสะสมอาหารนะฮะทำยังไงให้พริกเราเนี่ยนะมีต้น นะที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์นะก่อนที่เขาจะให้ดอกให้ผล นะฮะเทคนิคแรกๆเลยก็คือหลังจากที่ย้ายกล้า นะฮะก็ใช้ ยาป้องกันกำจัดเชื้อราฟังกี้นะใช้ซาโกสตีมนะใช้ตรึม นะอีกสัก 4-5 วันฉีดซ้ำด้วยตรึมผสมใส่ปริ้งนะต้นกล้าก็จะมีการเจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์นะ ดึงดูดธาตุอาหารต่างๆนะสะสมไว้ในต้นนะครับนะต้นพริกก็จะได้อายุอยู่ประมาณสักเดือนเศษๆนะเราก็จะบำรุงต่อ นะ ด้วยนะตัวแซงคิวและชัวชัว นะหลังจากย้ายกล้าเรานับอย่างนี้นะหลังจากย้ายกล้าให้เรานับวันที่1ใหม่นะครับอายุประมาณ60วันถึง70วัน พริกก็จะเก็บผลผลิตได้ นะเพราะฉะนั้นเรามีเวลาบำรุงต้นตรงนี้นะครับประมาณ2เดือน นะในช่วง2เดือนนะให้เราใช้ตัว ชัวชัว ผสมแซงคิว นะแซงคิวเนี่ยนะก็คือพืชโตเร็วไร้ขีดจำกัดนะชัวชัว นะสารสกัดจากโคลโรฟิลนะตัวนี้เรานำเข้าจากประเทศอเมริกานะทำให้เขาเนี่ยสามารถมีใบที่เขียวเข้มใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่นะฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะทั้งใหญ่ทั้งโตเร็วนะพืชก็จะเก็บเกี่ยวอาหารดึงดูดธาตุอาหารนะเข้ามาอยู่ในกระบวนการในการที่จะให้ดอกให้ผล นะครับเราฉีดพ่นตรงนี้นะทุกๆ 5-7 วัน และควรจะต้อง ป้องกันเชื้อราไปด้วยนะครับด้วยตัวฟังกี้ นะฟังกี้เนี่ยทำไมต้องใช้ทุกครั้ง นะเหมือนกับคนเรานะครับเวลาไปทำงานทั้งวันเนี่ยตื่นเช้าเราอาบน้ำป๊อกสบู่อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะไปเจอสภาพแวดล้อมนะที่เราไปทำงานไปทำสวนทำไร่นะก็จะมีเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียติดตัวมานะพอกลับบ้านมานะเรายังไม่มีความรู้สึกนะว่าเราจะเป็นไข้ไม่สบายเป็นเชื้อรา นะหรือ เป็นแบคทีเรียทำให้ ผิวหนังเราเป็นแผล ต้นพริกก็เหมือนกัน นะเมื่อเขาโดนเชื้ออะไรเข้ามาในสภาพแวดล้อมเนี่ยนะเขายังไม่แสดงอาการนะแต่เขาจะมีระยะการพักตัวแฝงตัวอยู่นะพอพริกเริ่มให้ดอกให้ผลเขาจะแสดงอาการทันทีนะเพราะฉะนั้นการฉีดป้องกันทำความสะอาดเขาก็เหมือนกับเรากลับบ้านมาอาบน้ำฟอกสบู่ฆ่าเชื้อเขา นะให้เราสะอาดนะแล้วก็พักผ่อนใช่ไหมครับนะพริกก็เหมือนกันทุกครั้งที่เราฉีดพ่นบำรุงนะครับก็ควรที่จะผสมตัวฟังกี้เข้าไปด้วยนะทำให้ต้นพริกเนี่ยนะไม่มีเชื้อโรคต่างๆสะสมอยู่ในต้นพริกนะและอย่างหนึ่งก็คือ แมลงต่างๆนะเมื่อพริกมีอายุได้หลังจากย้ายกล้าเนี่ยนะประมาณ1เดือนเนี่ยนะครับนะพริกก็จะเริ่มโตแล้วนะเราก็ใช้สลับกันนะจากซาโก้สตรีมเราก็เปลี่ยนเป็นแม็กซาซ่าบ้าง นะครับนะสลับกันไปนะยาฆ่าแมลงเนี่ยควรจะใช้สลับกันเนื่องจากยาฆ่าแมลงแต่ละชนิดเนี่ยนะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับนะบางอย่างเก่งเก่งอีกอย่างหนึ่งบางอย่างเก่งอีกอย่างหนึ่งนะอย่างซาโก้สตรีมเนี่ยนะกับแม็กซาซ่าเนี่ยก็เก่งคนละอย่างนะเราใช้สลับกันทุกๆสัปดาห์นะสองตัวนี้นะผมว่าเรื่องของแมลงหนอนเพลี้ยทั้งหลายนะเอาอยู่นะไม่เกินไปกว่านี้นะแล้วอย่าลืมนะฮะว่าแมลงต่างๆเนี่ยนะเป็นพาหะนำโรคตัวฉกาจตัวฉกรรจ์เลยฮะ มาเจาะนะเป็นแผลมากัด นะก็เป็นแผลนะไอ้แผลของที่แมลงหนอนเพลี้ยเข้ามาทำลายเนี่ยนะฮะมันจะทำให้เชื้อที่ติดตัวมากับพาหะตัวนี้นะเข้าสู่ระบบลำต้นทำให้ต้นพริกของเราเนี่ยนะ แสดงอาการหรือว่าเป็นโรคติดโรคได้นะเหมือนกับยุงเลยฮะยุงลาย นะยุงลายไข้เลือดออกนะหรือว่ายุงไข้ป่านะครับนะโดนยุงก้นป่องนะเนี่ยคือพาหะ นะที่จะทำให้ต้นพริกเราเนี่ยนะเกิดเป็นโรคได้นะนี่ไม่ใช่เฉพาะโรคธรรมดาธรรมดานะพริกกลัวที่สุดคือโรคกุ้งแห้ง นะพอเป็นแล้วก็ลำบากนะขายก็ไม่ได้ราคานะพริกก็โทรมฟื้นฟูยากนะเพราะฉะนั้นควรที่จะป้องกันนะในเรื่องของแมลงตรงนี้ให้ได้ นะครับเมื่อพริกได้อายุประมาณนะ1 เดือนครึ่งนะประมาณ40 วัน นะหลังจากย้ายกล้านะพริกเริ่มเห็นดอกนะเมื่อเราเริ่มเห็นดอกนะให้เราเปลี่ยนจากตัวแซงคิวผสมชัวชัวเป็นแซงคิวผสม M2 นะตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ M2 นะผลิตภัณฑ์ของเม็กซิโกที่ชื่อว่า M2 เนี่ยนะจะช่วยในเรื่องของการทำให้ขยายท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารทำให้ดอกเนี่ยมีความแข็งแรงสมบูรณ์ นะฮะ ดอกมีความอวบใหญ่ผสมติดง่ายนะถ้าดอกเนี่ยมีความใหญ่ผสมติดดีนะเขาก็จะมีเมล็ดที่สมบูรณ์ นะเม็ดพริกใหญ่อวบตามมาเลยนะครับตรงนี้นะฮะช่วงการที่เริ่มติดดอกเนี่ยให้ใช้แซงคิวแซงคิวนี่ก็คือเรา เปิดตาดอกด้วยส่วนหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบำรุงต้นในเรื่องของการเปิดตาดอกนะสามารถใช้แซงคิวได้ นะครับแซงคิวผสม M2 ทำให้ดอกเยอะนะต้นแข็งแรงนะโตขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ผสมเกสรติดดีนะช่วยในเรื่องของการขยายท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารคราวนี้ในส่วนของปุ๋ยทางดินล่ะ นะ ปุ๋ยทางดินควรจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ นะฮะเราอาจจะใส่โดยวิธีการ ละลายซะก่อนนะละลายในถังน้ำใหญ่ๆนะแล้วก็ให้พร้อมไปกับน้ำเลยก็ได้ถ้าเรามีสายน้ำหยด นะหรือถ้าเราไม่มีสายน้ำหยดนะฮะเราก็อาจจะไปหยอดลงในแปลงปลูกเลยก็ได้แล้วก็รดน้ำทันที การให้ปุ๋ยในช่วงระยะ บำรุงต้นเนี่ยนะเราก็แบ่งใส่สัก2ครั้งนะเดือนละครั้งนะช่วงแรกก็ใส่น้อยหน่อยนะครับประมาณสัก1ช้อนชาต่อต้นนะครับนะพอช่วงที่2ก็อาจจะ2ช้อนชาต่อต้นนะเพิ่มเข้าไป นะครับนะ ต้นพริกก็จะเริ่มให้ผลผลิตเมื่ออายุได้ 60-70 วัน ก็เข้าสู่ระยะการเก็บผล นะระยะที่1นะช่วงแรกๆเนี่ยผมอยากให้เก็บผลที่มีความเขียวแก่เต็มที่ก่อนที่เขาจะแดง นะยังไม่ควรไว้ให้พริก เป็นสีแดงนะเนื่องจากต้นเขาเล็กนะเขาจะโทรมเร็วนะครับนะบางท่านบอกว่าโอ้ยพริกราคาดีพริกแดงนะพริกเขียวตอนนี้ต้นยังน้อยอยู่เก็บก็ยังไม่คุ้มนะครับนะแต่พอไว้พริกแดงขึ้นมาดอกเยอะขึ้นนะต้นยังไม่แข็งแรงพอนะต้นยังมีขนาดเล็กอยู่นะครับก็ทำให้เขาโทรมเร็วเพราะฉะนั้นเก็บพริกรอบแรก เก็บง่ามนะผมแนะนำให้ใช้ เก็บพริกที่เป็นพริกเขียวแก่เต็มที่ก่อน นะก็คือเก็บเพื่อเอาไปขายนะอาจจะเที่ยวแรกอาจจะยังได้น้อยไม่เป็นไรนะเรามองไกลๆนะเพราะพริกเราเนี่ยสามารถเก็บได้ถึง15 ครั้ง16 ครั้ง10 กว่าครั้ง นะฮะนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับนะเก็บเกี่ยวพริกเสร็จเรียบร้อยนะให้เรา ทำการฟื้นฟูเขาทันทีนะเพราะว่าเราเก็บพริกเราเก็บยังไงครับเราไปกระทบกระเทือนต้นเขานะไปเด็ดไปดึงไปกระชากทำให้ต้นโทรมนะครับนะเพราะฉะนั้นเก็บพริกแต่ละครั้งก็ควรมีความชำนาญ นะในการเก็บนะอย่าให้พริกเนี่ยนะกระทบกระเทือนมาก นะครับแล้วพริกมังกรเจ็ดน้ำเนี่ยต้นจะใหญ่ขึ้นมาอีกนะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้ค้ำ นะฮะอาจจะใช้ไม้ไผ่ นะค้ำยันต้นไว้นะอย่าให้เขา หักโค่นง่ายนะบางพืชบางแปลงนะฮะโดนลมกันโชกนะพืชหักพืชล้มต้นพริกหักนะก็เสียดายนะครับนะเพราะฉะนั้นฮะหลังจากที่เราเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะให้เรา เอาไม้ค้ำยัน นะเพื่อให้ทรงต้นพริกเนี่ยนะ มีรากฐานให้สมบูรณ์ไม่มีการหักโค่นง่ายโดยการใช้ไม้ไผ่นะช่วยเสริมช่วยค้ำไว้นะเก็บเกี่ยวพริกเสร็จเรียบร้อย นะบำรุงทันทีอย่าทิ้งไว้นานฮะไม่ใช่ขายพริกได้เงินได้ทองแล้วไปใช้หมดนะฮะนะต้องกลับมาบำรุงเขาทันทีโดยการฉีด M2 นะฮะผสม ชัว นะทันทีเลยนะหลังจากเก็บเกี่ยวพริกนะพริกก็จะไม่โทรมนะฮะหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวพริกครั้งแรกเสร็จนะเราก็จะทำอย่างนี้ทุกๆครั้งไปนะเดี๋ยวช่วงหน้านะมาพบกันในช่วงสุดท้ายครับ